ตอนนี้นะคะเราก็ตื่นนอนแล้วนะคะเรากำลังจะขึ้นรถตู้นะคะ
ก็อยู่บนรถตู้แล้วไหมอะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กจิ๋ววันนี้เราไปเที่ยวไหนคะ
ไปตลาดต้นน้ำนะคะ
ตอนนั้นเป็นไงคะ
มันเป็นตลาดนี้อยู่ในน้ำเนาะ
โอเคเดี๋ยววันนี้พาไปดูค่ะ
นี่นะคะคือตลาดต้าน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกินบ้างค่ะ
ตรงนี้ก็คือตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลนะคะอยู่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนี่คือหน่อไม้นะลูกรู้จักไหมคะมีมะเฟืองด้วยมะม่วง
อันนี้ขนมข้าวเปียกนะคะ
เป็นขนมพื้นบ้านของไทยยวนนี่นะคะเวลากินก็ต้องโรยน้ำตาลงาแบบนี้ให้มันหวานหวานค่ะอ๋อโอเคไป ลองดู ไหม
ขนมเก็บว่าว
ข้าวเกรียบ
ข้าวเก็บว่าวพี่คะถุงหนึ่งค่ะ ค่ะ แกะกินเลยดีกว่านะคะ
ไข่เค็มแบบดูแดงน่ากินมากอ่ะ
ไม่ได้ขอบคุณมากอันนั้นแค่12
อ่ะพี่มา
ใหญ่ค่ะ
นี่ด้วยเร็วแม่หยิบให้แล้วโอเค น้องพิมนี่รู้จักข้าวหมากไหม ข้าวหมากรู้จักไหม มันเป็นข้าวเอาไปหมัก เหมือนเหล้าอ่ะมีกินไม่ได้เนาะพวกยอดผักใช่อันนี้เป็นในนี่เห็ดก้อนเขาเรียกว่าก้อนเชื้อเห็ดอ่ะเอาไป เลี้ยงอ่ะแล้วเดี๋ยวเห็ดมันจะขึ้นมา
แม่
ชื้นมืดๆ
อยากเลี้ยงเห็ดฟางอ่ะ
อันนี้เชื้อเห็ดฟาง
ก็เท่าไหร่ครับ
มีเห็ดฟาง
ไม่อยากเห็ดฟาง
อ่ะก้อนเท่าไหร่คะ 15 บาท
ลองดู
เอาอะไรอ่ะเอาเห็ดฟางเหรอ
อันนี้เชื้อเดินหมดแล้วนะเนี่ยเต็มละ
เอานั่นแหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
เอาเห็ดนางฟ้าดีกว่าถ้าทางจะง่ายกว่าลูก อ่ะ
แล้วหนูจะไปเลี้ยงที่ไหนดีคะ
นั่นน่ะดีแม่ยังนึกไม่ออก
เปียกๆชื้นๆมืดๆค่ะต้องมืดด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะให้ชื้นๆนะ
ชื้นๆเปียกๆ คิ้วเลยลูก
หยิบไปรับ
ขอบคุณนะคะ ยิ้มยิ้ม
ได้เห็ดไปเลี้ยงที่บ้าน สดนะคะภาชนะน่ารักมากเลยเป็นกระบอกไม้ไผ่อันนี้เท่าไหร่คะ25 บาทโอเคค่ะ
ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ข้าวแคบเอาหวานหรือเอาเค็ม ขายผ้าทอพื้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท้องถิ่นพื้นบ้านของวัฒนธรรมไทยยวนไทยโยนกเนี่ยถึงจะเอาสีเหลือง อันนั้นเป็นของเอาสีชมพูแล้วกันนะแต่เขายังไม่มีชุดเหลืองนะ เขายังไม่เคยมีชุดสีเหลือง นี่เป็น
อันนี้ของแข็งค่ะอันนี้เป็นของแข็งแป้งสดใส่ดอกอัญชัน
ของแข็ง อ๋อสีสวยมากเลย แล้วก็มีข้าวเหนียวเปียกลำไยม
อันนี้บัวลอยแก้ว
ี บัวลอยแก้ว
เต้าส่วน
เต้าส่วนปลากิมไข่เต่า น่ากินทุกอย่าง
มันกินไม่สะดวกลูกกลับกินที่บ้าน
เอาไหนอยากกินอันไหนเอาที่มันไม่มีถ้วยให้
ก็ถึง
เปล่านะเต็มไม้เต็มมือ
จิ๋วรักเห็ดเยี่ยงชีพเหรอคะ <laughs>
อันนี้หมูย่างใบชะพลูเหมือนพวกอาหารเวียดนามอย่างนั้นใช่ไหมคะ เอาไหมป้าเอากี่ไม้สอง
เดี๋ยวนี้หนูไม่รู้จักใช่ไหมนี่เท่าไหร่คุณแม่
อันนี้ข้าวเกรียบไงคะ
ได้นะคะ
ไปนะคะไปซื้อไปได้
เท่าไหร่คุณแม่
6 ชิ้น 20
เฮ้ย
เอา20ค่ะ
มาบ้านต้นตาลต้องมากินขนมตาลนะคะ
นี่ซื้อแล้วค่ะ
มาต้นตาลต้องกินขนมตาลค่ะ
ขนมเปอร์เลอ เป็นเหมือนขนมกล้วยแล้วขนมใบเตยอะไรแบบนี้ย่างเป็น
อืม ร้านไหนครับร้านตรงไหนครับ
แผ่นๆตรงนู้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูกันยายเกียว
อร่อยเนาะ
ชอบไหมคะ
อันนี้ขนมกงเป็นของโปรดของอากงกับพ่อป๊าป๊านะ
อ๋ออากงชอบกินขนมกง
ใช่อากงชอบกินขนมกงแม่เลยซื้อให้ฟัง
ถ้าคุณกลับมันขนมกงภาษาอากงนะคะ
เอากล่อง
ลองชิมไหมคะ
อร่อยอ่ะป๊าป๊า
กินแบบไม่อยาก
พิมไม่กินหรอกมันเป็นแบบ
ขนมคนแก่
ค่ะ ชิ้นละ5 บาทขอชิมอีกอันนะคะ
กินเลยชิมเยอะๆ
หนอช่วยถือไหมคะลูก
เอาไหมคะ
ตั้งจีใช่ไหมคะ เอ๊ะใช่ขนมแปลกๆที่ไม่รู้จักนะคะมีขนมเพอเลอนี่มีอัญชันใบเตยเผือกข้าวโพดฟักทองกล้วย
อ๋อที่เมื่อกี้กินไปใช่ไหม
ใช่ที่เมื่อกี้กินมันจะเป็นแป้งอ่ะเอาไปปิ้ง คล้ายๆเหมือนขนมกล้วยนึ่งอ่ะแต่อันนี้เขาปิ้งเอาอันนี้ข้าวเปียงทำจากข้าวเหนียวดำข้าวต้มมัดไส้กล้วย ข้าวเปียงนี่มันเป็นเหนียวเหนียวอ่ะเหรอคะ
อันนี้ที่เราซื้อที่แรกเหรอ
อ๋อที่เราซื้อมาแล้วใช่ไหมที่มันต้องกินกับน้ำตาลโรยๆป่ะคะ
อันนี้หวานไหนแล้วค่ะ
อ๋อนี่หวานอยู่แล้ว
ไอติมกินได้ค่ะ
เย้
ร้านไหนคะ
ไป ขาย4 บาท
ร้านโค้งไหม
โค้กรถโค้กค่ะ
กล้วยนี่ค่ะ
มา4 บาทรถโค้ก
5 บาทเหรอ เอา10ไปเก็บตังค์กับป้าโสอันหนึ่งลูก เท่าไหร่คะ 3 ไม้ 10 ไม้เดียว4
เอารสโค้ก
เดียวก่อนนะลูกนะ ไม่มันจะกินละลายลูกแล้วเดี๋ยว
โอ้หมูกินหรือเปล่านี่
ซื้อสามไม้จะฝากไว้ก่อนได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวมาเอา
มา
อยากกิน
ได้เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เดี๋ยวพออันนี้หมดแล้วไปซื้อรถสบายให้หนูด้วยปะ
ได้ค่ะ
เหนียวหมูข้าวเหนียวเนื้อเอาเนื้อหวาน1ห่อเนื้อเค็ม1ห่อค่ะ เป็น3นะคะ ค่ะเป็น3
ฮะ
ได้เหรอ โหดอยู่นะ
คุณแม่ ไปไหนคะ
นั่ง กินข้าวริมน้ำซื้อของที่กินของที่ซื้อมาเลยค่ะริมน้ำแต่เดี๋ยวป๊าป๊าต้องช่วยน้องพิมพ์นิดนึงมันลงยากอ่ะ รีบเดี๋ยว ค่ะเรามานั่งน้ำเขามีโต๊ะให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเอาโต๊ะ
แล้วปูเสื่อให้นั่งกินกันนะ
ใช่เดี๋ยวไปยกโต๊ะมาใส่อาหารกิน
ปลาตัวมาเลอะเลย
เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะลูกนะ
มีอาหารปลาด้วยเหรอ
มี
กินข้าวก่อน
ทำไมอยากให้อาหารปลาแม่ก็ไปซื้อแล้วให้หนูให้ดิหนูยังไม่อยาก
เดี๋ยวก็ ถ่ายรูปแต่มันไม่มีซ่อมอ๋อ อากลางหน่อยได้ถ่ายรูปได้ ว้ายร้อน
เจียวน่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
มีวันเดียวเลยนะวันนี้จะขาย
เดี๋ยวจะกินอะไรคะ
รักไก่
ข้าวไข่เจียว
ความรู้สึกเขายังไง อร่อยไหมคะ โทรศัพท์ เป่าเธอเป่า มันร้องดัง
ปลานะคะ ต้องให้ นิดๆนะเพราะว่าตัวเล็กมันมากินอ่ะ นี่เห็นไหมมันกินได้มันต้องให้เล็กๆนะ มันจะได้กินได้หลายๆตัว ได้หลายตัวไม่งั้นมันจะมาตัวนี้ สงสาร แกล้งชิ้นใหญ่มันไหมมันจะได้แย่งกัน มีเรื่องขายอาหารปลาค่ะ ซื้อปะ
ได้เหรอลูก
เอา2 ถุงละกัน
แล้วมีปลาป่ะปลาเยอะป่ะ ให้พี่แก้น2ถุงลูก
ขอบคุณ พี่เก้น2 ถุง <laughs>
ขอบคุณคุณลุง
ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาแบบขนมปังก่อนค่อยเอาแบบนี้
เด็กจิ๋วปลาชอบกินแบบไหนคะ
รู้สึกว่าจะเป็นแบบเม็ดมากกว่า
เหรอ
ก็เป็นแบบขนมปัง